มื้อนี้แม่น่ะสิเฮ็ดหมกเขียดจีนา เขียด ที่ไปสอนมาเมื่อวานนี่แหละ
เขียดจะนาน้อย
เขียดจีนาน้อย เบิดบ้านกินผู้เดียวแต่พ่อเด้นี่ เมนูวันพ่อ <laughs> เอ้าคือเสียงคือไข่แท้แม่นไข่ดูติเขียดจีนาน้อย ใส่อย่างแน่ยาย
ตะไคร้
ตะไคร้แม่ก็บ่กินเด้แต่ว่าแม่เฮ็ดให้พ่อกิน เมนูวันพ่อ หั่นตะไคร้ใส่
ผักอีตู่ไทย
ใบอีตูไทย ใบอีตูไทยก็คือใบกะเพราน่ะแม่นบ่เอาบักอีตูลาวบ่มีบ่
บ่ใส่
บ่ใส่
มันตัดขาวบ่ได้
อ๋อ มันตัดขาวบ่ได้ เลยใส่ผักอีตูไทยกะเพราใหญ่แม่นบ่ยาย แล้วก็
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด ปรุงรสด้วย ใส่บักพริกหน่วยน้ำเตะ
ใส่พริกแห้งใส่
พ่อสิกินได้บ่ล่ะ
แค่ไป
อืมเดี๋ยวแม่ก็จะเอาอย่างเอาเกลือใส่ เอาเกลือแล้วก็ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่บ่มักก็บ่ใส่ แล้วก็คนให้เข้ากัน
ซ้ำนี่
ซ้ำนี่แล้วก็
ที่ห่อหมก
เมนูวันพ่อ
ห่อหมก
ห่อหมกได้จากหมกเลยหมกเดียว
ยาว
นี่ก็จะหมกได้หมกเดียวเมื่อวาน
หมกเดียวบักไง
ระวังมือเด้อ นี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอน ตอนหนึ่ง
ยายได้ไปดังไฟเกลือ
ได้หนึ่งหมก
ว่าขี้ไก่ก่อนนี่ เพิ่นยายได้กว่าดังไฟอยู่นี่เอาไป
เดี๋ยวไปหมก
โอ้ยไก่เนี่ย
อยู่กองไฟกัน อันนี้ปลา ปลาคอน้อยกับปลาดุกน้อยที่ไปซ่อนนั่นแหละ หมกแยก ยายแล้วสิหมกแยก
ผู้นึงกินเขียดผู้นึงกินปลาตัว
อันนี้หมกฮวกของพ่อ อันนี้หมกปลาน้อยของสาวซากับแม่ ปรุงคือกันมันบ่ยาย จะใส่ กะเพรา ผักอีตูไทย บ้านเอิ้นมันดับคาวได้ผักอีตูไทย แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดก็ใส่ซื้อหลายบ่มีไผกินดอก แล้วก็ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่บ่มากก็บ่ใส่ แล้วก็เกลือ แล้วก็บักพริกหน่วย อันนี้พริกหยังยาย
พริกหน่อยขี้หนู
พริกขี้หนูน้อย จะใส่หลายมันจะเผ็ด เรียบร้อย อีวัง สรุปมื้อนี้ได้สองเมนู เมนูวันพ่อกับเมนูวันแม่ <laughs> อันนี้วันพ่อหมกเขียดกินนะ อันนี้เมนูวันแม่ หมกปลาน้อย
ว่าก็ได้หลายเติบอยู่เด้
ได้สองหมก
ว่าสิบ่ได้เพราะหมกนั่นก็ได้อยู่เด้อ
อยู่กินแบบไทย อยู่ง่ายกินง่าย เมนูอาหาร อีสานบ้านเฮา สาวซาก็บ่กินเด้อเขียด แม่ก็บ่กิน กินแต่พ่อ
อืม
เสร็จได้สองหมก
เรียบร้อย
หมกที่แตกต่าง อันนี้หมกเขียดจีนาของพ่อ อันนี้หมกปลาขอน หมกปลาหน่อย เดี๋ยวเราเอาไปหมกในไฟกัน วิธีการหมกแบบบ้านๆ ดังไฟขึ้นกองแง่ๆใส่กี่เท่าติยาย
หอมหอมได้ปะ
ปลาไหลน้อยตัวเดียวตัวนี้
ใส่แตะปลาไหลติหมกแบบบ้านๆโดนปะไดยาย
มันก็ให้มันแห้ง
ไม่ต้องแห้ง
ให้มันแห้งแห้ง
เอ้ยมันจะตื่นจะเข่งโลนะวะตาแล้ววันนี้
นี่
ไปไหนลองไปว่ามันได้บ่
ไฟแห้งๆข้าวเดียวกระสุกกี้เข่าซะบ่เอาอีปูมากี้ซะบ่
บ่ย่างเลย
ฮะ
เอาไปบางอีปูบ่ย่าง
เดี๋ยวต้องมาเบิ่งตอนสุกกันมาที่นี่
มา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 อยู่
อืม
สุกแล้วเบิ่งอัน
ตรงห้อง เฮ้ย
อืม
เคยว่าให้เจ้าน่ะ
บักพริก
แบบพริก
กับอันเขียดจีนาหัวพ่อโลพี่เล่เยอะสุกแล้ว
มันกินบ่ปล่อย ก็กินไปเรื่อย
มามามา
เอาไปเก็บ
จะมาแถวนี้ห้อยแม่มาอยู่ไหมห้อง
อันนี้อีหยังเนี่ย
ฮะ
นี่อีหยังเนี่ย
พรไหม
นี่ติย่อมย่อมเบิ่งในนี่กับเบิ่งในหันมันก็
นั่นแหละ อันต่างกันแม่นบ่
อันมาอยู่ไหมห้องมามามาเอามาเอามาก่อน
จังไก่คือกันเด้ ลงเฟียดลงหยังไปก็ได้ขายเด้
เดี๋ยวสงขายเบิด
จังไรเขาไปกินนี่
บักกะลาลงไปผมได้ขายฮอดยี่สิบกว่าตัวพี่ไก่เนี่ย
สมาคมกาแฟตัวนี้
ส่งงวดตัวนี้อยู่นี่บัดนี้มีหม่องใหม่
อืมมันเป็นสีอื่นเราได้บัด
งวด งวดตัวนี้หน่อยงวดตัวนี้หน่อยมาแล้วเอาตัวนี้มาได้มาเต็มเต็ม
ย่างกุ้งย่างปลา ย่างบักพริก
เอามาเต็มเต็มแล้วบัดนี้เอาตัวนี้ไป
แมงดาพร้อม
ย่างแมงดา
ขายได้กำไรเต็มเต็ม
ไปกล่องเดียวย่างได้เบิด
จังมาปลดตัวนี้ถิ่ม
ดึงได้ไปเต้ต้องบักหลายบ้าน
มารวมกันอีกมารวมกันอีกบัดนี้ดิ้นไปบ่หลุด
หมก เขียดสุกแล้วเดี๋ยวไปแกะเบิ่งอาหารโปรดของคุณพ่อพ่อของทั้งพี่เจ้านี่หมกเขียดอีนะ
เอาตัวใหม่อีก
ตอนนี้ไปที่ที่ล่ะ
หมกเขียดอีนะเอาเป็นตาแซ่บอยู่ตะล่ะ
หมกปลาให้แกะ
ใหม่จนว่าไฟมันแห้งอ่ะ
บ่ใหม่ดอก
หมกปลา
มาใบตองนัว
นี่นี่ย้ายไปน้ำ นี่
เฮ็ดออก
หมกปลาขอนหมกปลาน้อย ครับครับ หมกเขียดอีนาพ่อ มาเด้อจ้าเด้อสุภูสุคน
มาเด้อเฮียน่ะมาเด้อมาเด้อ
กินข้าวเด้
เอา
อ
แค่ปลาปิ้ง